มาเจอกันกับคลิปที่ 2 ครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่า มึงเป็นอะไรเนี่ย เริ่มเกมแรกด้วยอาการดีดนั่นกูว่าแล้ว ผมหน้าไอ้สัส <laughs> ช่วงเวลาที่ผมดันก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเกือบเกือบตีสองแล้วนะครับ ผมจะนับตานี้เป็นตาที่ 11 ซึ่งต่อจากคลิปก่อนนะครับ ในตานี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนยังไม่ออกจากฐานกันเลย ผมก็ดันไม่ดูวิ่งมาเจอ the gang เข้าไปจังหวะนี้คือไม่รอดครับ และก็ปวดเยี่ยว <laughs> ตาแรกเลยเหรอ ลืมบอกไปว่าผมอยู่ rank Silver 2นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนั่นแหละ ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับ EP 1 จะได้ความต่อเนื่องด้วย ตาที่ 2 ครับก็ไม่ได้ห้าวอะไรมาก เปิดไปทางด้านซ้ายเจ็บมากๆ และทางด้านหลังครับ ไม่รู้มาจากไหน 2 ตัวเลยนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังดื่มน้ำและดูเพื่อนชิวๆไป ทีมเราก็พ่ายแพ้ไปในเกมที่ 2 ครับ และตอนนี้ศัตรูก็นำไปถึง 2-0 ผมก็ได้แอบซุ่มอยู่ตรงนี้เพราะมี AW นะครับ ข้างหลังโผล่มาอีกแล้วครับ AW แทบไม่ได้ยิงใครเลย ความหวังสุดท้ายครับตกอยู่ที่เพื่อนและไม่รอดพ่ายแพ้ไปในเกมที่ 3 ครับ ยกขวดนี้ก็เพื่อเธอ <laughs> และในเกมนี้เพื่อนของเราก็ได้อำลาวงการไปหนึ่งคน ปืนที่ผมถนัดคือปืน AW ยิงตัดเลือดไปก่อนครับนัดหนึ่ง เพื่อนเราตอนนี้ล้มไปหนึ่งครับ ผมได้รอจังหวะและยิงว่าวไปหนึ่งที และ 2 ทีครับ และแล้วสิ่งที่เดาไม่ยากเลยก็คือผมเหลือคนเดียวศัตรูเข้ามาบุกถึงที่ครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลย และพ่ายแพ้ไปในตานี้นะครับกูยังได้ MVP เหรอ คิวเดียวไอ้เหี้ยแต่ก็โชคดีไปครับที่ rank Silver ดาวไม่ลดนะ และในตานี้ครับจำนวนผู้เล่นไม่เพียงพอ และแมตช์จะถูกยกเลิกนะครับ แต่ว่าคะแนน rank ก็จะไม่ลด เป็นแบบนี้ผมก็จะไม่นับเป็นตาแล้วกัน ในตาที่ 12 นี้นะครับ ผมก็ได้บุกมาจนถึงฐานศัตรูบริเวณด้านบนนะครับ ก็จัดไปให้ซะเจ็บเลย แล้วก็กะว่าจะวิ่งเข้าไปชาร์จครับ แต่นั้นมาเจอสาวน้อยตกหลุมอยู่ตรงนี้ซะก่อน <laughs> มานั่งอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ และเพื่อนเขาก็มาช่วยครับ แต่ผมจำได้ว่าเขาเจ็บแล้วนะคนนี้ และน้องคนนี้เขาก็โดดลงไปครับ แต่ผมคิดว่าเขาคงจะวกกลับขึ้นมาเพื่อชุบเพื่อนเขาแน่ๆ เลยดักรออยู่ตรงนี้แหละครับ 1 2 3 นั่นไงมาจริงๆด้วย <laughs> จบไปในเกมแรกครับ 1-0 ในเกมที่ 2 ครับเพื่อนล้มไปถึง 2 คน ผมเลยคิดว่าจะไปชุบเพื่อนก่อน ซึ่งชุบได้คนหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่ในขณะที่กำลังชุบเพื่อนศัตรูก็โผล่มาพอดีครับ แต่ไม่เป็นไรผมไล่มันไปแล้ว พอชุบเพื่อนเสร็จครับเพื่อนก็รีบวิ่งหนีตายวงต่อ จากนั้นผมก็ต้องมาเก็บงานตรงนี้ครับ จัดชุดใหญ่ให้1แม็ก และผมไม่รู้ครับว่าเหลืออีกตัว และแถมยังอยู่ด้านบนซะด้วย แบบนี้ก็ไม่รอดครับ และจากนั้นศัตรูก็น่าจะไปชุบกันและเพื่อนของเราก็กรูกันเข้ามา เหมือนเพื่อนจะไม่ไหวนะครับ และก็ล้มไป จากนั้นพระเอกของเราก็มาจนได้ เพื่อนที่เราชุบมาในตอนแรกนะครับ จัดการศัตรูและคว้าชัยชนะในรอบที่ 2 นี้ได้ ไม่เสียแรงจริงที่ชุบขึ้นมา นี่แหละครับข้อดีของการช่วยเพื่อน เวลาเล่นก็อย่าลืมดึงกันล่ะ ตัดมาถึงเกมที่ 4 กันเลยนะครับ ในเกมนี้ผมก็มีเงินพอที่จะซื้อ AW ได้แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จัดไปหนึ่งแต่เกือบไม่รอดเพราะว่าเพื่อนเขาโคบนะครับ แล้วก็กระโดดจัดไปอีกหนึ่งครับ และเห็นแวบๆวิ่งมา จัดไปอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับและตัวสุดท้ายเพื่อนเราไปบุกถึงที่แล้วเราก็ชนะไปในตาที่ 12 นี้นะครับ Silver 2 3 ดาวต่อไปเป็นเกมที่ 13 นะครับสุ่มห้องไปตามปกติแล้วก็รอแต่ รอนานก็เลยหาอะไรกินรอสักหน่อยตอนนี้2 นาทีแล้วครับนอนเลยดีไหมผมว่านอนก็ดีนะแต่มันไม่ต้องนานขนาดนี้เนี่ยนอนรอไปสักพักหนึ่งครับในที่สุดผมก็หลับตอนเกมที่ 13 นี่ก็ไม่แน่ว่าตอนนั้นอาจจะตี 2 กว่าๆแล้วก็ได้นะครับ หายง่วงแล้วไปลุยกันต่อครับ <laughs> ในตาที่ 13 ผมขอตัดมาในเกมที่ 2 เลยนะครับมาพร้อมกับ skin FAMAS 3 วันและผมเจอศัตรูทางด้านขวาน่าจะ 2 ตัวนะครับและเพื่อนน่าจะช่วยไม่ได้แน่ๆเพื่อนอยากจะช่วยครับแต่ทำไมผมคลานออกไปข้างนอกเพื่อ <laughs> น่าจะหลอนเพื่ออุตส่าห์มาช่วยแท้ๆแล้วทุกคนมาจับตาดูคนนี้ให้ดีนะครับเขาขึ้นมาบนหลังคาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนแต่ตอนนี้ผมตายเพื่อนก็ล้มไป2คนเหลือแค่เขาคนเดียวแล้วครับแต่เขาก็ยังสู้ต่อไปเผื่อมีโอกาสได้ฆ่าสักคนหนึ่งและในจังหวะนี้ครับศัตรูกรูเข้ามาซ้ายขวาเขายิงล้มได้ไป1นะครับแต่เลือดตอนนี้เขาเหลือน้อยมากๆเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงกันดีกว่าครับ
ได้เพื่อนวงการคำนวณผิดพลาด
<laughs> กว่าแล้วว่าการคำนวณมึงจะผิดพลาดในเกมที่3ครับผมได้ขึ้นมาโคบให้เพื่อนซึ่งก็เหมาะเจาะมีตัวโคบทางฝั่งศัตรูมาขึ้นโคบทางด้านซ้าย2ตัวครับเลยจัดการไปได้ก่อนที่เขาจะยิงเพื่อนของเราและยังไม่ทันไรครับเพื่อนของเราก็จัดการฝั่งนู้นจนในเกมนี้เรานำมาได้ 2-1 เมื่อศัตรูจะอยู่ฐาน2ตัวนะครับเพื่อนของเราตอนนี้ล้มไป2แล้วไม่รู้จะชุบได้หรือเปล่าอยากจะไปชุบครับแต่กลัวไม่รอดเหมือนกันและผมคิดว่าศัตรูเจ็บมากๆเลยครับและตอนนี้เขากำลังชุบกันอยู่ข้างหน้าของผมนี่เองผมเลยถือโอกาสรีบเข้ามาเพื่อที่จะจัดการให้เรียบร้อยไปเลยนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าเพื่อนของเรายังมาไม่ถึงเลยและตอนนี้ความหวังของทีมก็ตกอยู่กับเพื่อนของเราแล้วนะครับเหลือแค่2ตัวแต่ว่าโอ้ไม่นะการคำนวณผิดพลาด <laughs> ข้ามมาอีกเกมหนึ่งครับซึ่งตอนนี้เรานำมา 3-2 แล้วจริงๆก็ไม่ค่อยจะข้ามมาเท่าไหร่ครับมันไม่ค่อยมีอะไรผมเลยข้ามมาเลยกลัวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับเลยอาจจะต้องเลือกแค่ช็อตสำคัญเอามาให้ดูกันนะครับในเกมนี้ครับศัตรูก็ down ไป2เรียบร้อยผมที่ไม่ได้ใช้ AW ในตานี้เลยจำเป็นต้องใช้ Barrett แทนครับและตอนนี้กำลังมีศัตรูเข้าหลังเพื่อนและตรงนั้นชุลมุนวุ่นวายไปหมดครับมีศัตรูอยู่ตรงนั้นถึง3ตัวหน้าที่ของผมคือทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูล้มและในไม่ช้าทีมของเราก็ชนะ Silver 2 4 ดาวแล้วนะครับเหลือแค่ดาวเดียวเราก็จะขึ้น Silver 3แล้วแต่เดี๋ยวขอไปเยี่ยวกันครับจนเกมเริ่มผมก็ยังเยี่ยวไม่เสร็จเลยเกือบที่จะมาไม่ทันเลยครับดีหน่อยที่ซื้อปืนทันไม่งั้นอดเล่นแน่ๆครับแต่พอเล่นไปสักพักจนเกือบจะชนะแล้วผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างแล้วหันไปดูลืมปิดประตูครับจนทำให้ตัวนี้เข้ามาได้มันคือแมวของผมเองเอามันไปเก็บแป๊บเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัดมาเกมที่4เลยแล้วกันนะครับผมได้ขึ้นมาโคบบนหลังคาพร้อมกับปืน AW คู่ใจของผมอีกแล้วและทุกคนคอยดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับมีศัตรูอยู่หลังคาตรงข้ามผมคนหนึ่ง
พ่อหนุ่มคาวบอย
สะดุ้ง <laughs> สะดุ้ง <laughs> กระโดดโยงเลย <laughs> <laughs> โดน AW เข้าไปดอกหนึ่งถึงกับสะดุ้งเลย <laughs> และผมก็บุกไปถึงฐานศัตรูนะครับเพื่อมายิงตัวบ้าน L แล้วมายิงอีกตัวหนึ่งที่แอบอยู่ข้างบ้านตัวนี้น่าจะหลุดนะครับและก็คนที่โดน AW ของเราจนสะดุ้งกระโดดโยงเลยชนะขาดลอยนะครับไปกับตานี้ 4-0 ตอนนี้ rank Silver 3 2 ดาวแล้วนะครับเพราะว่าชนะต่อเนื่องเลยได้โบนัสเพิ่มดาวหนึ่งนะครับและผมก็ได้กดเริ่มเกมตาต่อไปแต่ไวจนน่าตกใจอย่างที่คิดครับเห็นภาพ map แค่แวบเดียว อ้าว มาเจอกันตาที่ 14 เกมที่ 3 แล้วนะครับในระหว่างที่ผมซื้อปืนซื้อของอยู่นั่นเองก็ได้กระโดดไปทักทายเพื่อนๆปกติครับตามภาษาคนกลัวง่วงเพราะนี่ก็ดึกมากแล้วครับแต่อยู่ดีๆชายคนนี้ก็มาเต้นใส่ผมผมก็เลยคิดว่าเราก็ต้องเต้นตอบสักหน่อยเพื่อเป็นการทักทายนะครับเต้นไปเต้นมาครับเริ่มเปิดไมค์ใส่ผมซะงั้นมึงกับกูก็ท่าฟรีกันทั้งหมดนี่แหละ เอาเปิดไมค์วะเอาเดียวดิ เอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอในขณะเล่นครับผมก็ยั่วโมโหต่อจะมาเต้นใส่ผมก่อนแล้วก็มาเปิดไมค์ใส่ผมอันนี้ไม่ได้นะครับพักเรื่องปั่นมายิงกันต่อครับศัตรูล้มไปหนึ่งแล้วเขาก็ไปซ้ำให้นะครับจากนั้นก็จบเกมไปด้วยตัวสุดท้ายที่ผมเป็นคนจัดการชนะไปในเกมนี้นะครับเริ่มเกมต่อไปครับถึงเวลายั่วโมโหต่อเพราะว่าเขายังไม่ยอมปิดไมค์ไม่รู้เปิดทำไมเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเขามีท่าเราก็มีท่าเหมือนกันนะครับเต้นใส่เราก่อนเราจะไปยอมทำไมล่ะใช่ปะทีมเราก็เป็นคนแบกเล่นก็เหนื่อยครับไม่เห็นจะต้องยอมเลยมาดูกันต่อครับกับเกมที่ 4 ผมโดนศัตรูบุกเข้าระยะประชิดและผมไม่พลาดนะครับที่จะเก็บศัตรูไปได้และในระหว่างนั้นคนที่เต้นใส่เราก็มาดูเราเพราะว่าเขาตายก่อนนะครับเลยจัดให้สักหนึ่ง step <laughs> และก็2 step 3 step <laughs> ได้จะร้อนหน้าดูครับแต่ทำไมผมจะเต้นใส่เขาไม่ได้ในเมื่อเขาก็เต้นใส่เราก่อนแถมยังมาตายก่อนเพื่อนอีกเฮ้ยไม่ไหวเลยอันนี้จะร้อนก็ไม่แปลกครับเสียเวลาครับไปช่วยเพื่อนดีกว่าก็ชนะไปครับและไปฟังสถานการณ์กันดีกว่าครับผมพากไปก็คงไม่ได้อรรถรส <laughs> ร้อนเฉยนี่แรงเหี้ยเลยมึงมาร้อนเนี่ยฮะมึงมาเต้นก็เต้นใส่กูก่อนไอ้เหี้ยเย็ดเย็ดเย็ดเอาดีดิ เอาวันนี้กับมึงกับกู
บัตรเดียวไม่
ง่วงปะเนี่ยเดี๋ยวแปลความหมายภาษาที่เขาพูดเมื่อกี้ให้ฟังนะครับเขาพูดว่ามึงมาเดี่ยวๆกับกูไหมแม่ไม่ทันไรจะท้าหนึ่งหนึ่งแล้วครับ <laughs> เมื่อเห็นดวงตาครับจะรออะไรเลยยั่วโมโหสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ตายก็ตายก่อนแถมยังไปท้าหนึ่งหนึ่งอีกมันจะไปชนะผมเลย <laughs> แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับถึงจะยิงศัตรูดาวไปได้ก็ไม่มีโอกาสให้ซ้ำเลยแถมตอนนี้ยังเหลือผมคนเดียวด้วยเกมนี้เลยแพ้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศความตึงครั้งนี้กันต่อนะครับมาเชือดคอแต่เขาพอเขาเต้นใส่คืนแล้วก็ด่าเขาไอ้เหี้ยเป็นโรคอะไรของมัน <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเต้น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 มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พิ้วพิ้วแบบพี่หน่อยนี่ ในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาดาวอีกแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะและก็ไม่อยากช่วยคนแบบนี้ด้วยเลยทำได้แค่โคบเลยครับตอนนี้ซึ่งก็เก็บศัตรูได้ไปหนึ่งและวงบีบผมก็ถึงเวลาที่ต้องลงมาแล้วเจอศัตรูครับก็เก็บศัตรูไปได้อีกตัวหนึ่งไม่ได้มีดีแค่ท่าเต้นสักหน่อย <laughs> ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นผมครับแต่ผมเห็นศัตรูดาวไปอีกหนึ่งแม่อย่างนี้มันต้องฉลองกันสักหน่อย <laughs> แล้วฟังสิ่งที่เขาจะพูดต่อจากนี้นะครับ
แอคหาพ่อมึงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเกี่ยวอะไรอ่ะผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะเอาแค่เต้นเฉยๆอะไรเนี่ย <laughs> นี่ silver นะนี้อ่ะง่วงเปล่าโอ้ shit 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 โอ้ shit โอ้ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวสู้ช่วยไม่ได้เพื่อนมันโล่งไปเพื่อนมันดักอยู่มันดักอยู่ แอกแป๊บแอกแป๊บ แอกแป๊บ
หาพ่อมึงเหรอเจอกับเป้า
<laughs> กูแบกมึงอยู่นะเนี่ยเพื่อนกูกำลังจะแบกมึงชนะนะมึงเห็นปะเนี่ยความโหดของพี่นะไอ้น้อง อะไรนะนั่นน่ะ มาเต้นใส่เขาเขาเต้นใส่คืนแล้วก็ด่าเขาไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ย <laughs> จบตาที่14ไปนะครับพร้อมกับดาวที่เพิ่มมา2ดวงและโดนด่าพ่อไป2ครั้งเดี๋ยวมาดูสกอร์คนเก่งกันหน่อยครับ <laughs> Q1 กับ Q10 นี่ยังจะท้า1-1อีกแม่ล้นหาที่ตายชัดๆ <laughs> สะใจโว้ย <laughs> ตัดมาในเกมที่3ของตาที่15นะครับมีศัตรูโผล่มาตรงหน้าต่างโรงพยาบาลครับโผล่มาอย่างนี้ไม่รอดครับและจากนั้นผมต้องรีบเข้าไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าเหลือศัตรูแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ดูท่าว่าอาจจะอยู่ฐานก็ได้ผมเลยจึงวิ่งมาดูถึงที่และก็จริงๆด้วยครับตัดสินใจว่าจะยิงแต่ว่า วงมาไปดีกว่าเหมือนผมจะกลัววงมากกว่าครับและจากนั้นศัตรูก็วิ่งไปหาเพื่อนเราชนะไปในเกมนี้นะครับและตานี้ผมก็ได้ซื้อ AW คู่ใจของผมมาแน่นอนว่าความคมนี่สุดยอดครับแต่ให้สับเร็วๆนี่ไม่เป็นกับเขานะครับเมื่อยิงดาวแล้วผมก็รีบแจ้นเข้าไป no scope ไปอีกตัวครับและตัวสุดท้ายถึงเวลาต้องปิด job ในตานี้ชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ในที่สุดเราก็ขึ้น rank Gold สักทีนะครับและได้รับพื้นหลัง Gold season 7และตัวสุ่ม Gold Royal 1ใบนี่เพิ่งจบเกมมาหมาดๆก็มีวัยรุ่นที่ไหนเชิญผมมาก็ไม่รู้ก็เลยว่าจะกดเข้าไปทักทายสักหน่อยแล้วจะไปเล่นต่อพอกดเข้าไปเท่านั้นแหละครับเขาเชิญเพื่อนเข้ามาปุ๊บกดปั๊บเริ่มเกมปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บไม่ถามไถ่กันสักคำซึ่งเพื่อนที่เชิญเรามาเมื่อกี้ก็คือคนเดียวกันกับที่โดนเรายิงตรงหน้าต่างเขาน่าจะเห็นผมโหดเลยเชิญมาก็ได้เกมแรกของตาที่16นี้เพื่อนของเราที่เชิญมาก็ดาวอยู่ข้างล่างผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงที่จะไปชุบเขาได้ในเมื่อศัตรูก็รอดักเราอยู่ข้างล่างและเขาก็มาชุบกันครับและในจังหวะที่ศัตรูเหลือคนเดียวนี่แหละผมจะลงไปชุบน้องเขาแต่ก็มีศัตรูทางด้านซ้ายครับยิงโคบมาเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเกือบตายถ้าจะไปชุบก็ไม่ได้จริงๆครับเพื่อนเราก็เลยไม่รอดไปแต่เดี๋ยวมาฟังพรจากเขาสักหน่อยชุบไม่ได้เพื่อน
ไก่
เอ้ากูโดนด่าไก่กูชุบไม่ได้ มึงจะมาด่ากูทำไม และตอนนี้ศัตรูก็เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ผมทุกทีผมก็เตรียมที่จะรับมือถึงเลือดจะไม่เต็มมากก็ตามเถอะครับตัดมาอีกทีตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างหน้าผมแล้วแล้วเขาคงคิดว่าเขาจะเข้าวงยังไงใช่ครับเขาเลือกที่จะเข้าวงตรงนั้นครับมันคือวิธีเข้าวงที่ถูกต้องเข้าวงแบบเข้าไปในวงตายไปเลย <laughs> และในเกมที่2ผมก็โหดแบบไม่ยะไม่ยังจริงๆทำให้เพื่อนไม่ผิดหวังนะครับที่เชิญผมมาก็สามารถชนะไปได้ในเกมที่2ครับนำไป 2-0 ในเกมที่3ผมได้เห็นศัตรูมาทางด้านขวาคนหนึ่งครับผมเลยต้องมาจัดการให้เพื่อนสักหน่อยเพื่อไม่ให้เพื่อนโดนหลอยนั่นเองศัตรูอยู่ด้านหน้าของผมนี่เองอยู่ในบ้านไม้หลังนี้นี่แหละครับโดดล่ออยู่ตั้งนานกว่าจะออกมาพอยิงผมไม่โดนเขาก็วิ่งหนีไปซะงั้นแต่ว่าผมไม่ปล่อยให้รอดหรอกอย่างนี้ต้องวิ่งตามครับเข้ามาในบ้านไม้ได้และวงกำลังบีบไล่หลังผมมารอช้าไม่ได้ครับอยู่ตรงนี้นี่เองจัดไปหนึ่งครับและผมบุกไปจนถึงฐานของศัตรูไม่ปล่อยให้รอดไปได้ครับไม่งั้นผมก็ไม่รอดเหมือนกันและเหลือศัตรูเพียงตัวเดียวเพื่อนของเราจัดการไปได้ครับและในตาสุดท้ายนี่ครับผมก็ได้ถามคำถามกับน้องไปครับ คิวได้หรือยังอะฮะไก่
ไก่พ่อ
ดีนะครับที่ยังเป็นแค่เด็กก็ไม่อยากจะด่าจะเถียงอะไรกับน้องมากครับเพราะว่าน้องก็ยังเป็นแค่ผ้าขาวยังไม่รู้เรื่องอิโนอิเนอะไรทั้งนั้นเลยครับแต่ก็จะบอกน้องเอาไว้ครับว่าถ้าชุบไม่ได้แล้วก็ดูเหตุผลด้วยละกันอย่าเพิ่งด่าใครเขาว่าไก่เลยนี่แบบนี้เขาต้องเรียกว่าชุบได้ถึงจะชุบอะวงมาวะน้องพี่ไปแล้วนะ <laughs> แบบนี้ก็ชุบไม่ได้เหมือนกันครับแต่เดี๋ยวพี่แบกเองตอนนี้เหลือ 2-2 ผมได้ทำการโยนระเบิดควันไปแล้วเข้าไปพังในระเบิดควันจัดการศัตรูไปได้1คนคนที่2เจ็บมากๆแล้วสุดท้ายผมก็ปิดฉากไปได้เป็นยังไงเลยทีนี้น้องโดนไก่แบกคราวหน้าคราวหลังนะครับก็อยากให้น้องพูดสุภาพสุภาพไว้ก่อนเพราะว่าทุกคนที่มาเล่นเกมนี้ก็คนแปลกหน้าทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างผู้ใหญ่หรือเด็กบางทีเผลอพลั้งปากไปเนี่ยอาจเกิดปัญหาได้นะครับและตอนนี้ผมก็เก็บเพิ่มมาได้อีก2ดาวเป็นโก1 4ดาวนะครับและน้องคนที่ด่าผมไม่ได้สักคิวเลยนะครับแบบนี้ก็ไปเอา <laughs> แล้วพอหลังจากจบเกมน้องก็อยากจะพาผมไปเล่นจัดอันดับปกติแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วง 4v4 อยู่นะครับก็เลยยังไปไม่ได้ผมก็เลยชวนน้องไปเล่น 4v4 กันดีกว่า เดี๋ยวเราแบกเองนะเพื่อนนะ อย่าด่าใครอีกนะเพื่อนนะเข้าใจเปล่าคุยกันดีๆนะ
ครับพี่ครับครับพี่
ครับผมครับน้องอายุ10ขวบนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เรียนปิดเทอมอยู่และถามว่าทำไมนอนดึกจังน้องบอกว่านอน6 โมงเช้าตื่นอีกทีตอนเย็นนะครับก็คือช่วงกลางคืนน้องก็จะว่างเล่นเกมแบบนี้จนถึงเช้าเลยและในตาที่17นี้นะครับผมก็ได้ตัดมาเกมที่2เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับมีศัตรูวิ่งมาทางด้านซ้ายซึ่งเหมือนตั้งใจจะมาดักผมพอดีและผมมีแค่ Desert Eagle ครับมุมหลบผมน้อยมากๆและไม่สามารถตอบโต้ได้เลยจนตอนนี้เหลือแค่เพื่อนเรากับน้องนะครับซึ่งตอนนี้น้องก็ล้มอยู่จนเพื่อนได้โอกาสเข้าไปชุบพอชุบเสร็จศัตรูก็ได้โอกาสที่จะเข้ามาทางด้านขวาและทีมเราได้พ่ายแพ้ไปในเกมนี้ศัตรูนำไป 2-0 ในเกมที่3นี้นะครับในขณะที่ผมกำลังชุบเพื่อนอยู่ก็มีศัตรูโผล่มาพร้อมกับลูกซอง ทำให้น้องล้มไปนะครับแต่ผมก็จัดการศัตรูแล้วก็ชุบน้องได้พอจัดการตรงนั้นเสร็จผมก็ได้ย้ายมาด้านซ้ายต่อซึ่งน้องก็ล้มไปอีกเพราะว่าศัตรูบุกถึงที่อีกแล้วนะครับแต่ผมต้องจัดการข้างหน้าผมก่อนผมถึงจะกลับไปช่วยเพื่อนได้นะครับพอมาถึงผมก็รู้แล้วว่าศัตรูอยู่ทางด้านขวาของเรานี่เองครับและวงก็ได้บีบมาพอดีผมคิดว่าเขาต้องเข้าวงแน่ๆเลยมาดักยิงตรงนี้แล้วชนะไปในเกมนี้นะครับและมาถึงเกมที่4มีเพื่อนในทีมเปิดไมค์คุยกับน้องครับเพราะว่าน้องเปิดไมค์ทิ้งไว้ตลอดเลย
อุ้ยเพื่อนคนยิงอุ้ยคนยิงอ่ะ ระวังนะครับระวังนะครับ
พูดเพราะซะผมยิ้มเลยนะครับหลังจากที่ด่าผมไป2รอบเนี่ยแต่ก็ยังดีที่น้องรู้จักพูดเพราะกับคนแปลกหน้าไม่รู้จักกันเราต้องคุยกันดีๆก่อนแบบนี้เลยครับถูกต้องแล้วและตอนนี้ฝ่ายศัตรูก็เหลือ2และทีมเราก็เหลือ2คนเช่นกันนะครับผมได้เจอศัตรูกับเพื่อนแต่เกาะผมพังไปแล้วเลือดเหลือน้อยมากๆจนเพื่อนจัดการลงได้ครับและในระหว่างที่ผมปั๊มยาอยู่เพื่อนในทีมของเราก็จัดการไปได้และชนะไปในเกมนี้นะครับตีเสมอได้ 2-2 และชนะน้องก็บอกผมว่า
จะเอาพี่แอ๊กเลยหรือพี่แอ๊กหน่อย
ให้พี่แอคทำไมเนี่ย <laughs> ในเกมที่5นี้ผมตายทุกคนตายเหลือน้องคนเดียวครับ <laughs> ตอนนี้เหลือน้องแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าศัตรูก็เหลือ1คนเหมือนกันความหวังสุดท้ายของเรามาดูว่าน้องจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้ศัตรูน่าจะรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับนั่นไงถ้าน้องโดดไปแล้วเจอเลยโอเคงั้นมันต้องโดดอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แพ้ไปในเกมที่5นี้นะครับศัตรูนำไป 3-2 ตอนนี้น้องก็ได้อยู่กับผมนะครับซึ่งมันมีศัตรูที่อยู่ฐานตัวเองและอยู่ดีๆก็มีคนโผล่มาโชคดีที่ผมอยู่ตรงนี้ไม่งั้นชุบไม่ได้แน่ๆครับและก็มีน้องอีกคนนึงหนีตายมาร่วมกลุ่มกับผมเป็น3คนซึ่งศัตรูที่อยู่ฐานตอนนี้ก็ไม่ยอมออกมาสักทีจนมีศัตรูเข้าหลังแล้วน้องล้มไปผมกะว่าจะไปช่วยแต่ก็ไม่ทันครับก็เลยแพ้ไปในตาที่17นี้นะครับแต่โชคดีที่มีแต้มกันแรงดาวเลยไม่ลดนะครับผมก็ได้มานับดูว่าผมเล่นไปกี่ตาแล้วนับไปนับมายังไงไม่รู้ครับบอกว่าตัวเองเล่นมา18ตาแล้วก็บอกกับน้องว่าอีก2ตาจะไปนอนผมน่าจะนับตาที่หลุดด้วยนั่นแหละครับเกมที่18ผมได้เข้ามาอยู่ในตี้ของคนที่ผมเคยยิงไปซึ่งไม่รู้ว่าตาไหนนะครับแต่เขากลับมาหัวร้อนใส่ผมซะงั้น
เฮ้ยเบอร์สองเฮ้ย
อะไรวะ
เห็นหน้า
เขาชื่อสองเลยนะ
What the fuck ผมเลยเริ่มสับสนในตัวเองครับว่าผมไปทำอะไรผิดเนี่ย และตอนนี้ก็เหลือน้องอยู่แค่คนเดียวนะครับซึ่งก็โดนศัตรูขึ้นมาชาร์จและเราแพ้ไปในเกมแรกนะครับทำไมกูโดนด่าวะ เชี่ยอะไรเนี่ย
เบอร์สองเปิดโปรตีเบอร์สอง
ดูจากความหมายที่เขาพูดนะครับเขาคิดว่าผมเป็นโปรโดยความที่ชื่อผมก็ไม่มีด้วยผมตั้งเป็นชื่อล่องหนมานะครับแต่ถ้ายังไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งด่าดีกว่านะผมว่าและในตอนนี้ก็มีผู้หญิงนะครับอยู่ในตี้ของเราด้วยน้องผู้หญิงก็แนะนำตัวว่าชื่อมิ้น
น้องชื่อมิ้น
และตอนนี้ผมก็ได้อ้อมมาถึงฐานศัตรูจนศัตรูไม่รู้ตัวนะครับและจัดการชนะได้เป็นในเกมนี้ตีเสมอได้ 1-1 นะครับและคนที่เขาด่าผมก็ได้คุยกับน้องมิ้น
น้องมิน
มิ้น มิ้น มิ้น
เออมินเออน้องมินครับ
ครับ
มาไปตามพี่มาน้องมิน
เฮ้ยเราเชื่อเวลามาจีบกันนะเว้ย
อีปองเอา
เอาแล้วครับเกิดประเด็นขึ้นอีกแล้ว
เอาด่าทำไม
หลังจากนั้นก็ได้ด่ากันไปสักพักหนึ่งผมก็เลยต้องเปิดไมค์เพื่อสงบศึกนะครับต้องช่วยห้ามปรามกันเลยครับตอนนี้
ประสาท
น้องใจเย็นน้อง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 
ใจเย็น
ก็มาเรื่องของพวกเขาไหมเก็ตนะ
โอ้ <laughs> แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นในเกมนี้เราก็ชนะไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้น้องอายุ10ขวบของเราก็ได้เงียบไปแล้วและหลังจากนั้นสถานการณ์ก็ได้เริ่มสงบขึ้นกลับเข้าสู่เกมกันต่อก็อย่างที่บอกเลยครับว่าน้องก็คือผ้าขาวพูดอะไรก็อาจจะไม่ได้คิดอาจจะคิดปุ๊บแล้วก็พูดออกมาเลยนะครับส่วนน้องผู้หญิงก็พูดแรงไปด้วยความที่เป็นเสียงเด็กก็อยากจะให้เบาๆลงหน่อยเพราะว่าน้องเขาก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าและน้องเขาก็ตั้งใจมาเล่นเกมเขาอาจจะไม่มีสมาธิในการเล่นเกมก็ได้เพราะว่าคนในตี้คุยกันอาจจะทำให้เขาเสียสมาธิได้หรือเปล่าและตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่คนเดียวกับผมเท่านั้นผมก็เลยจัดการไปและชนะไปได้ในเกมนี้นี่ครับหลังจากที่ผมแบกทีมมานานคนที่ด่าผมตอนนี้ก็ชมผมแล้วนะครับไม่น่าด่าผมเลยไม่รู้ทำอะไรผิด
เฮ้ยเบอร์สองระวังด้วยเบอร์สองสวยสวยสวย
ฟังแล้วชื่นใจรู้สึกมีกำลังใจในการเล่นขึ้นเยอะเลยครับยิงไปยิงมาศัตรูเหลือคนเดียวซะงั้นนะครับและเหมือนกำลังชุบกันอยู่ผมเลยต้องรีบวิ่งเพื่อไปชาร์จ
เบอร์สองอย่าตายนะ
ไม่ตายแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทีมชนะให้ได้เลยได้ยินแบบนี้ต้องตั้งใจเล่นสักหน่อยครับจริงๆคนที่เขาด่าผมในตอนแรกเนี่ยเขาก็นิสัยดีอยู่เหมือนกันแต่พูดดีๆเนี่ยหล่อเลยนะเขาอาจจะขาดความคิดก่อนที่จะพูดไปหน่อยก็เลยเผลอด่าออกมาก็ได้นะครับตั้งใจเล่นแค่ไหนก็ต้องดูเอาเองครับถึงผมจะไม่มีปืนชาร์จก็ตามเถอะจนสุดท้ายเพื่อนของเราก็ได้โอกาสยิงแล้วชนะไปได้ในตาที่18นี้นะครับ และผมก็ไปถึงโก2จนได้ครับ
โอ้ทีมเราโคตรสุดยอดเลย
นี่แหละครับต้องอย่างนี้สังคมเกมมันถึงจะน่าเล่นและจากนั้นน้องทั้งสองคนก็ได้ขอเข้าร่วมทีมมานะครับแล้วก็พามาเล่นในตาที่19และก็ถือโอกาสสอนน้องนะครับจนให้ทั้งสองฝ่ายให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะว่าอีกคนนึงก็พูดไม่ได้คิดอีกคนนึงก็พูดแรงเกินไปก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับเจ้าๆกันไปอย่าทะเลาะกันแล้วกันเดี๋ยวไม่ต้องโกรธกันอ่ะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาโกรธกันหรอกอ่ะเล่นเกมมีความสุขครับและในเกมแรกนะครับดูเหมือนว่าศัตรูจะเหลือคนเดียวแล้วผมเลยอ้อมไปด้านหลังฐานศัตรูแล้วก็ชนะไปในเกมที่1ตัดมาเกมที่3เลยกันนะครับเกมนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ซ้ำตัวที่ล้มให้เฉยๆเป็นน้องเบอร์3กับเบอร์4นะครับที่เข้าไปจัดการศัตรูผมเป็นฝ่ายโคบอย่างเดียวจนตอนนี้ศัตรูก็เหลือคนเดียวแล้วเราก็ชนะไปในเกมนี้นะครับและตอนนี้น้องมิ้นครับก็เริ่มพูดดีๆกับน้องแล้วนะครับ
พี่เจอแล้วแล้วครับ
ช่วยผมด้วยมันอยู่ด้านหลังผม
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับพูดกันดีๆแบบนี้แหละมันถึงจะเล่นสนุกนะครับเกมนี้ก็ชิวๆเราก็ชนะไปอีกตามเคยนำศัตรูไปได้ 3-1 แล้วนะครับและในเกมสุดท้ายศัตรูอยู่ฐานหมดเลยนะครับซึ่งทีมเราก็ดันเข้าไปส่วนผมเป็นตัวโคบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าน้องเริ่มสามัคคีกันแล้วเลยทำให้ผมกับน้องชนะกันไปได้ในตาที่19นี้นะครับและตอนนี้ผมก็โก2 2ดาวแล้วพอจบเกมนี้ครับน้องก็ได้ขอผมเล่นอีกตาหนึ่ง
ตาเดียวพี่ตาเดียว
<laughs> แต่มันไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้จะเช้าแล้วน่าจะประมาณตี 4แล้วครับจึงทำการแอดน้องไว้เผื่อว่าน้องเห็นพี่ออนก็เชิญมาได้เลยก็ได้ทำการแอดไว้ทั้งน้องผู้ชายและก็น้องผู้หญิงเลย แล้วไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับเผื่อน้องออนช่วงนี้นะเชิญพี่ได้เลย และในคลิปนี้ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับลืมเล่นไปตาหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ได้เจอเรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP ที่ 3 รับรองสนุกแน่นอนครับ